อ่าตอนนี้ก็มาเบิ่ง บรรดา สมาคมแล้วเนาะสมาคมบ้านเหรอวะ สมาคมบ้านกำลัง ครัวป่าเฮ็ดเมนูก้อยต้มเนาะให้แก่สีพาย บ้านดางเฮาแหละสีพายเฮือสวงยิงทรายบ้านดางเฮาแหละ ปีหน้าเอาที่หนึ่งมาเลย ปีนี้ติดไว้ก่อน เออปีหน้าได้ที่หนึ่ง เออปีหน้าเออน้ำแม่งความเป็นอะไรแท้โอ้ยช่วงอ่ะ สิบปีก่อนนี่มีแต่บ้านดางได้ที่หนึ่ง
หมดบ่วางบ่หมดบ่
เนาะขอน้ำเพิ่นแล้วได้ที่หนึ่งให้ลูกหลานได้ที่หนึ่งเลย ตอนนี้กำลังตำส้มตำอึกกระทึกใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายจัดไป นี่คือสูตร นี่คือสูตรการตำส้มตำใส่เยอะๆล้นๆหลายๆ โดยโดยโดย โอ้คักแท้ สีมือ สาวสวยประจำหมู่บ้านของเรา
นาวเดี๋ยวนี้มะ มะนาว
โอ้สุดยอดเลย นี่ก็จะเป็นวิวสวยๆวิวงามๆเย็นๆอยู่ที่ริมน้ำแห่งนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตำส้มตำ ตอนนี้ก็จะคั่วปลา ยอดเอาบรรยากาศทางนี้ก็จะเป็น หลังวัดนะมีแต่ต้นหมากต้นหมากหลายหลายชาวบ้านเขามาปลูกหมาก เอฟ ซี บ้านนะ ส่วนหลายจะมีหมากมีภูเนาะเป็นบ้านเก่าบ้านเดิมว่าซั่นซะ โอ้ยคักเด้โอ้งามเด้งามตาเด้สะอาดตางามตาเย็นตา ทางนี้ก็เป็นริมแม่น้ำซำเซ ทางนี้ก็ อืม ทางนี้ก็เป็นริมน้ำเย็นขนาดโอ้คักคักคักครั้งแรกได้ขึ้นมานี่เนาะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไป